นายกให้รอบ่ายนี้ชัดบิ๊กโจ๊กต้องพักราชการหรือไม่ นายกเผยบ่ายนี้ชัดเจนบิ๊กโจ๊กพักราชการหรือไม่หลังศาลอนุมัติหมายจับขอรอรักษาการผบ.ตำรวจฝ่ายกฎหมายถกหาข้อสรุป นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.กล่าวถึงกรณีที่ศาลอนุมัติหมายจับพลตำรวจเอกสุเรศ หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในคดีร่วมกันฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์จะต้องถึงขั้นพักราชการหรือไม่ว่าเดี๋ยวพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและฝ่ายกฎหมายจะหารือกัน โดยในช่วงบ่ายวันนี้จะได้คำตอบพร้อมระบุว่าพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยนายกรัฐมนตรียังระบุอีกว่าภายหลังจากการรับฟังการอภิปรายแบบทั่วไปตามมาตรา 152 ตนจะหารือกับรักษาราชการแทนผบ.ตำรวจและฝ่ายกฎหมายซึ่งในช่วงบ่ายก็จะมีความคืบหน้าโดยทางพลตำรวจเอกกิตติรัตน์อาจจะออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่ง บิ๊กโจ๊กประกันตัวสู้คดีไม่กังวลพร้อมสู้ข้อกล่าวหา บิ๊กโจ๊กยื่นประกันตัวต่อสู้คดียืนยันตราบใดที่คดียังไม่มีการพิพากษาจนถึงที่สุดยังเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่กังวลพร้อมสู้ข้อกล่าวหา 2 เมษายน 2567 ภายหลังจากที่ศาลอาญารัชดาได้ออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผบ.ตำรวจในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินตามที่สมคบกันตามพรบใบไม้ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 มาตรา 5 9 10 และศาลอาญาพิพากษาให้ออกหมายจับโดยมีผลในทันที ก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะเข้ามอบตัวที่สน.เตาปูน ล่าสุดหลังเข้ามอบตัวเสร็จแล้วเวลาประมาณ 20 นาฬิกาบิ๊กโจ๊กได้ย่นประกันตัวและเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าวันนี้เมื่อศาลออกหมายจับก็มามอบตัวแล้วก็ประกันตัวออกมาต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมรายละเอียดในสำนวนขอไม่พูดถึง คือวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้อยู่ในขั้นตอนการกล่าวหาเพราะฉะนั้นในระบบกระบวนการยุติธรรมไทยถ้าศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ความจริงตนถูกออกหมายเรียกมานานแล้ววันนี้ศาลออกหมายจับก็ต้องยอมรับและต่อสู้กระบวนการยุติธรรม นักข่าวถามว่ามีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กปฏิเสธการพิมพ์ลายนิ้วมือนั้นบิ๊กโจ๊กระบุว่าไม่เป็นความจริงตนพิมพ์ลายนิ้วมือตามปกติส่วนหมายจับเป็นศาลออกมาก็ต้องยอมรับและดำเนินการตามกระบวนการนั้นส่วนนกังวลไหมที่จะทำให้ชีวิตราชการไปต่อไม่ได้บิ๊กโจ๊กบอกไม่กังวลก็ทำงานตามปกติหลังจากนี้ก็มีกระบวนการรายงานตัวแต่ต้องรอเจ้าหน้าที่แจ้งมาอีกที่ตอนนี้ไม่กังวลอะไร